สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนก็อยู่ที่ชลบุรีนะคะ ที่
ตลาดนัดปาร์คอิน
ถูกแล้วพ่อกับแม่ก็มีงบให้เราคนละ หนึ่งพัน ในการมาช้อปปิ้งกันที่ตลาดนะคะ แต่ฟิล์มรู้สึกว่าที่เนี่ยเสื้อผ้าเยอะมากกับของกระจุกกระจิกของใช้อ่ะ
ใช่ก็คือ เราอ่ะจะมาทำงบหนึ่งพันที่นี่นะคะ ว่าเราอ่ะซื้อเสื้อผ้าอะไรได้บ้างแล้วก็จะมา
เออ
match ชุดกันว่ามันจะได้ชุดแบบไหน แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ให้ดูนะคะ ทุกคนก็รอดูตามแบบเออ Instagram TikTok
ติ๊กต็อก
something like that นะคะทุกคน
โอเคงานเป้าหมายแรกของเราถ้าเราเจอร้านที่ถูกใจเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู
ใช่ ก็คือแม่โอนมาแล้วหนึ่งพันบาทถ้วนนะคะ อยู่ในบัญชีถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลย อาจจะมีการต่อกันเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ ก็เดี๋ยวต้องรอดู
สุชากระโปรงตัวละร้อยยี่สิบ
จัดเลย
เฮ้ย
พี่ฟิล์มหนูอยากใส่กราหมู
ฮะ โอ้
กราหมู
อุ้ยทุกคนกระโปรงตัวละร้อยยี่สิบ
ก็น่ารักดี
มันเป็นชั้นๆนะเหมือนขนมชั้นเลยโอ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีกระโปรงผ้าแบบไหนบ้างเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วย
เอาไหมคะ มันจะเป็น feel แบบสกอต
ใช่
สกอตไบท์ไม่ใช่
บอบอเอ้ย
เอ้ยอันนี้น่ารักชอบแบบนี้มากกว่า ชอบอันนี้
เหมือนบอลลูนเลยอย่างนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ไหนคะ
ร้อยยี่สิบ
จัด
มันมีสีเดียวใช่เปล่าดูก่อนไม่มันมีสีเข้มสีอ่อนสีนี้ปะ
หนู อืม สีนี้ดีกว่า
สีเข้มสวยกว่า
ใกล้ๆมันก็คือเอาสีน้ำตาล
เพราะ
อันนี้มันจะเป็นสีแบบสีอ่อนกับสีเข้ม พี่ฟิล์มเปิดมาโดนแล้ว
ใช่เอาตัวนึงค่ะเออคือเมื่อกี้แบบดูกระโปรงข้างหน้าแล้วแต่ว่ามาเจอสกอตที่มันเป็นแบบเอวพับไงมันสวย
เอลพาปสวย สแกน ตอนนี้นะคะ หนึ่งพันลบร้อยยี่สิบเหลือแปดร้อยแปดสิบเก่งมาก
แปดร้อยแปด <laughs> ก็คือฟิล์มได้แล้วนะคะเป็นกระโปรงลายสกอต
ใช่ อุ้ยฟิล์มข้างหน้าก็เป็นสายเดียวละสกอตอาจจะเป็น mix and match ใจเย็นค่ะหนูต้องค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆส่อง
สอดส่องสอดส่องก่อน
ค่อยๆเดินนะคะพี่ฟิล์มค่อยๆเดิน
วิวร้านนี้เหมาะกับเธอมาก
ใช่คือส่องอยู่ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยนี่สีแดงสีแดงกรามู
เอ้ยตอนนี้น้องฟิวมี
เอ้าไม่เห็นจะใส่
ไม่กล้าใส่เขิน เขินแม่เดือน
<laughs> อุ้ยคือมันก็จะมีพวกเสื้อกล้ามอันนี้ของกิฟต์ช็อปนะคะ
ต้องค่อยๆดูนะพี่ฟิล์มอย่าเพิ่งรีบเดิน เดี๋ยวมันจะดูได้อย่างไม่ละเอียดนะคะ
จ้ะ
ไปดูกัน
ชอบกางเกงอ่ะกางเกงเอวต่ำ
อุ้ยเสื้อสีเหลือง อุ้ยอยากได้กามูอ่ะ
ถามพี่เขาสิเท่าไหร่
ได้ค่ะลูก
อันนี้เท่าไหร่อะคะ
จ๋าสี่ร้อยเก้าสิบลูก
โอ้ยทุกคนเรามันจะหายไปครึ่งนึงในงบเราอะเฮ้ยแต่หนูว่าหนูไม่น่าเสียเยอะหรอก
เอา
หนูไม่ได้เสียเยอะหนูเอวเท่าไหร่ลูก
ถามพี่เขาก่อนมีไซส์มีไซส์ไหม
หนูเอวเท่าไหร่ลูก
หนูเอลสามสิบค่ะ
สามสิบไซส์นี้เลยลูก
ถ้าหนูอยากแบบใส่ต่ำมานิดนึงประมาณสักสามเอ็ด
นั่นแหละตรงนี้เลยสามประมาณสามเอ็ดสามสองอะลูกใส่ให้ตกอย่างเงี้ย
อืม
ต้องเป็นต้องเป็นอย่างนี้เลยลูก
เออแม่ค้าเขาใส่ให้ดูแล้วเนี่ยเอว
สีไหนดีพี่ฟิล์ม
จ๋าสีนี้
ต่ำ
สีนี้มาแรงลูกสี
เห็นไหมล่ะ
สีนี้
แล้วแม่ก็จะแซวซื้อกางเกงอะไรมาเนี่ย
ๆอันเนี้ยต้องให้แม่ละเสียดาย
สีเนี้ยสีนี้
เออทุกคนหนูชอบอันนี้อะ
เออใส่กับเสื้อตัวนี้น่ารักกว่าจริง
น่าสนใจอะทุกคน
กางเกงลูกใส่ใส่เดี่ยวหรือเกาะ
สีแรกอะสวย
ใช่ไหมสีเนี้ย
อก
เออ
แม่ให้ดูลูก
นี่
สี่ร้อยค่ะ
ฮะ
กระหมู
อุ้ยโดนแล้วว่าสี่ร้อยก็เน่
นี่แล้วเดี๋ยวมันจะอยู่ประมาณนี้ลูกสวยแซ่บ
แล้วก็ใส่กับขอบอีกนะเห็น
สวยแซ่ บ
ดีดีเนาะ
ไหมล่ะ
มันพอก
มันเป็นเทส
<laughs> แม่ค้าบอกผิวดีๆก็บอกว่าไปพอก
อะไร อะไรพอกอะไรก็พอกแหละแต่มันรุนแล้ว เอาตัวนี้ค่ะ
<laughs>
ทำไมทำไมหนูแกล้งกันเองอะลูก
เอออันนี้หนูควรเอาใหญ่กว่านี้สักไซส์ไหมคะ
ไม่ไม่พอลูกแล้วเดี๋ยวมันยืดอีกลูกใช่
ได้ได้เหรอเอาอย่ามันเอาอย่ามันยืดอีก
เออ
โอ้ยทุกคนทำไมหมดไปไวจังของพี่หมดไปร้อยยี่สิบไปสี่ร้อยเก้าสิบแล้วอะ
ลุย เราเราใช้ไม่เหมือนไง
เออ
เฮ้ยแต่ร้านข้างก็มีเสื้อด้วย
นั่นแน่
ใช่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เดินมาส่อง
โอ้ยแซ่บเกินเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ดู
นะลูก แล้วเวลาหนูจะออกนอกบ้านหนูคุมก่อนลูก
อ่าอุ้ยแต่ว่าดู
ให้พี่เขาถ่ายอายุเธอก่อน
ให้ทายหนูอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
สิบหกค่ะ
แม่ไม่แม่ไม่ได้ว่าหนูหน้าแก่นะ
หนูจะ
แต่งหน้า
ลุงมันโต
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไอ้น้องขุนเมื่อกี้เนี่ย มันยี่สิบมันมันตัวเท่าหนูเลยอะจริงตัว
เด็กกว่าหนู
ใช่เด็กโตไว
เท่าหนูเลยแม่ก็เลยบอกฮะแต่ผิวหน้านะแต่หน้านางอะแซ่บหน้านางแบบ
เออ
แบบใบใบอะลูกแล้วหนูแล้วหนูอะ
ป๋อ
ให้ให้ทายค่ะ
เนี่ยไม่เอาหรือแม่ทายผิดแล้วหนู
เอ้ยหนูหนูให้ทายหนูไม่โกรธด้วย
เดี๋ยวหนูด่าแม่ไม่เอา
ไม่
เอ้าถ่ายได้
รุ่นตอนแรกแม่ถ้าแม่ทายก็นึกว่ารุ่นเดียวกัน
ร้านทำเล็บก็ถ่ายงั้นว่ารุ่นเดียวกันอ่าให้ให้ทาย
ใช่ป่ะไม่คือไอ้เจ้าเนี่ยด้วยด้วยด้วยเขาแบบอวบอะลูกมันจะ
ตัวใหญ่
ส่งมันให้
ทรงมัน
เออกำลัง
บอดี้มัน
ก็คือ
กิน
ให้
แม่จะบอกว่าก็คือไปหลอกผับไปลูก
อิ่ม ว้าย อันนี้หนูสแกนตรงไหนคะ
สแกนอย่างนี้ได้เลยลูก
สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ
จ้าลูก
ตอน
เออ
นี่ไปเลย
นี้งบเรานะคะเหลือห้าร้อยสิบบาท
อุ้ย
ว้าย
ไปกัน
ค่ะค่ะ
น่ารักทั้งคู่เลยลูก
ต่อ ค่ะ ทุกคนแม่ค้าแบบนี้ดีนะคะปากหวานแล้วมันทำให้เราอยากซื้ออีกชอบชอบคาดการตลาด
แต่ว่างบเราหมด
ห้าร้อยสิบบาททุกคนเราต้องเพลา
แต่จริงๆ ฟิล์มก็อยากได้กางเกงแต่ว่ากางเกงแบบนั้นอะฟิล์มเป็นพวกที่แบบไม่ค่อยใส่ซ้ำไงถ้าใส่ถ่ายรูปแล้วอะไรเงี้ย
ๆอุ้ย
เอออุ้ยชุดนอน
ฮะเอ้ยแล้วข้างหน้าไม่ใช่แล้วฝั่งขวาตรงเทสมาก
ว้ายเข้าไปดูค่ะอุ้ยฟิล์มฝั่งนู้นโอ้ตรงข้ามกันเลย
ใช่ คือตรงเทสมากอะ
เออ
ปัก
เทสใครเอ่ย
เทสน้องฟิว
อุ้ยชอบแบบชอบแบบตัวกลมตรงนั้นมาก
ก็คือมันเป็นทรงสั้นเนี่ยอุ้ยสวยมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพวกอย่างเงี้ยชอบมาก
คือตรงเทสทุกคน
อุ้ยกระโปรงกาหมู
เข้าไปส่องกันทุกคนในนี้มันไม่ได้มีแค่อย่างเดียว
เออ ขออนุญาตถ่ายคลิปค่ะ อุ้ยฉันชอบตัวนี้แอบเมื่อกี้แบบอืมน่ารัก
ชอบ
เป็นเหมือนคอเซ็ตปะ
จริงๆหนูมีนะสีน้ำตาล
อุ้ย แต่ว่าผ้าอย่างงี้มัน
มันเป็นกระโปรง
อืม
เนาะ
ใช่ เธอกระเป๋า
กระเป๋าสวยจัง
ใส่อะไรคะ แต่ว่าฉันชอบการแต่งร้านอ่ะ
ใช่มันตรงเทสถูก
อุ้ยคนนึงขอดูเสื้อกล้าม
ถูกโฉลก
เสื้อกล้ามน่ารักนะ
แอบชอบตัวพวกนี้นะ
อ๋อ
แอบเชียร์อุ้ยชอบสีดำข้างหน้าสุดนะพี่ฟิล์มแอบเชียร์
เธอจะเชียร์ฉันอย่างเดียวไม่ได้
เชียร์เบาๆไม่คืองบเราเหลือน้อยแล้วไงก็ต้องเชียร์ให้เสียเพิ่ม
อ่าดูดูก่อนดูก่อน
ถ้าฝั่งนู้นกระมู
ถ้าไม่ติดว่ามีงบนะเราเหมาหมดเรา
จริงถ้าแม่มาด้วยนะเสร็จอะ
เออนี่มีกระโปรงหรืออุ้ย
สวย
เนี่ยมีตั้งหลายอย่างเฮ้ยอันนี้ขาวๆโฟนๆพวกนี้ตัวละร้อย
ใช่ต้องไปว่าไปดูฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นก็มีนะ
อ่ะได้ได้
เขาจะจับมือไว้แน่ๆอุ้ยสวยมาก
ไม่ต้องจับมือค่ะไม่หายไปไหนเนาะถึงจับมือไปก็ไม่ได้แบ่งงบให้เนาะ
ทุกคนเลยสวยจัง
เอ้ยแต่มันน่ารักเพราะว่ามันผูกโบแล้วมันริ้วใส่กับไอตัวกางเกงเมื่อกี้ไงถามพี่เขาดีตัวเท่า
ใช่ไหม test test อันนี้ตัวเท่าไหร่อะคะ
ไหร่ เฮ้ย
ราคาดี
ฉันชอบไอตัวนั้นแขนยาวตัวนั้น นั่นน่ะน่ะที่พี่ ตัวที่พี่ถือเท่าไหร่คะ
โดนแล้วเขาเอาไปแล้วเขามาก็
เฮ้ย ไม่ต้องถามพี่เขาว่ามีกี่ตัว
<laughs>
จบ
จบ
พี่ไม่ต้องตอบให้หนูเจ็บใจเล่นก็ได้
แต่จริงๆอะชอบตัวนั้นด้วยตัวที่เป็นอะไรอะโนเอวาติงอะสวยนะ
อ๋ออะไรไปดูดิเดี๋ยวเข้าไปดู ฉันจะเข้าไปดูเหมือนกัน สีขาวอันนี้สวยจัง
อยากเห็นเธอแต่งฟอๆที่แบบใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อเป็นแบบนี้แล้วมันจะเสียวมาก
มันจะอะไรนะ
เสียวมาก
<laughs> งั้นขอเลือกก่อนถ้าได้เดี๋ยวบอก <laughs> ร้อยแปดสิบเท่ากับว่าร้อยยี่สิบบวกร้อยแปดสิบเท่ากับสามร้อยค่ะ
สรุปคนโดนไม่ใช่ใคร ฮะ
เหลืออีกเจ็ดร้อยนะคะคือฟิล์มได้เป็นเสื้อสีขาว เป็นเสื้อยืดมา
ใช่แต่หนูยังเหลืออีกห้าร้อยสิบบาทนะคะก็เลยดูร้านนี้คือน้องฟิวเล็งไว้ตั้งแต่เขาเปิดแรกๆแล้ว
อ่ะไปดูเข้าไปดูอุ้ย
ค่ะเลยเย่
อุ้ยสร้อย
คือคือน้องฟิวอะอยากดูเสื้อรู้สึกว่าเสื้อมันตรงใจมาก
อืมดูอุ้ยชอบเข็มขัดอย่างนี้มาก
เออคือหนูจะหาไม่คือจะไปคอนไงแล้วแบบอยากหาอะไรใส่ไปคอน
เขายังไม่เลิกฮิตคอนแบบว่าที่แต่งตัวกล้าหมู่เหรอ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ สุดารัตน์ว่า
ก็สวย แต่มันจะเห็นแขนเยอะนะแล้วเธอไม่ชอบโชว์แขน อุ้ยสวยมากอันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปเสื้อนะคะแต่ว่าสแกนจ่ายสรุปคือฟิวอะได้เป็นเสื้อกล้ามแบบสีครีมตรงนั้นแต่ว่าเป็นสีน้ำตาลสองร้อยห้าสิบใช่ไหม
ถูกต้อง
แล้วเหลืออีกสองร้อยหกสิบบาท
ใช่
เออ แต่เมื่อกี้นี่กระโปรงกระโปรงเมื่อกี้ฟิล์มดูสร้อยเสียดายมันสั้นไปฟิล์มอยากได้ยาว
สองร้อยหกสิบบาท
ๆเหลือสองร้อยหกสิบ
ใช่คือในหัวตอนเนี้ยน้องฟิวแอบอยากได้เข็มขัดที่มันมันไม่ใช่เข็มขัดมันจะเป็น
ไป
feel แบบตุ้งติ้งตุ้งติ้งอะ
อ่าเธอเอาแบบมันบดไหมที่เป็นในน่ะรถอะ
get ป่ะที่มันเป็นแบบตุ้งติ้งตุ้ง เออทุกคนคือแอบอยากได้อยู่นะ
<laughs> เคยแอบอยากได้เดี๋ยวนะที่เคยแอบอย่าเพิ่งอยากได้
แล้วไปกับ แต่ถ้ามันมีก็อยากได้ ไหนอัปเดตก่อนตอนนี้ฟิล์มได้อะไรบ้าง
ได้กระโปรงกับเสื้อไงสองชิ้น
หนูก็ได้กางเกงกับเสื้อคือตอนนี้เราสามารถจบได้เลย
แต่งเป็นชุดชุดหนึ่งได้แล้ว
ใช่
เฮ้ยเจ็ดสิบเก้าบาทเสื้อกล้าม
ไป
อุ้ยร้านนี้ร้านเข้าร้านนี้เหรอก็ได้ สองตัวร้อยห้าสิบฟิวราคาที่เราถูก โอ้ยแบบนี้แบบนี้ นี่ชิ้นตะมอยตะมอย
แต่มวย
น่ารักออก น้อยชิ้น เฮ้ย นี่ไงเสื้อกล้ามแบบนี้
หนูว่าพี่ฟิล์มน่าจะเหมาะกับอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย ใช่ไหมเอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่างนี้สิ แต่เมื่อกี้ดูข้างหน้าแล้วสวย นู่นดูตรงนู้นสาม แต่ชอบฝั่งนู้นนะ ขอเลือกก่อนขอเลือกก่อนขอเลือกข้างหน้าตัวนี้ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน ได้ค่ะ นั่งเลยแล้วกันนะคะ
คุณพี่จะเลือกเหรอคะเนี่ย
ใช่ใช่
สรุปร้านเมื่อกี้คือฟิล์มไม่ได้อะไรนะทุกคนก็เลยมาต่อแบบว่าอีกโซนหนึ่ง
ข้อมือน่ารักมันคือข้อมือหรือข้อเท้าอ่ะมันข้อเท้า
เอาอยู่ฝั่งนี้
แบบนี้มันมีแบบดาวหลายอัน
แหวนสิบห้าบาท
ถูกนะทุกคนราคาได้อะ
ซื้อสิซื้อสิ
อุ้ยแต่จริงๆหนูก็แอบชอบข้อเท้าแต่แบบ
มาดูดิมาดู
อืมเฮ้ย แต่ข้อเท้ามันสวยเลยนะ
ห้าสิบเก้าบาทห้าสิบเก้าบาท
โอ้ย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  ไปดูดีกว่า
<laughs> เลือก นี่ดอกเดซี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ยิ้มทำไม
มันน่ารักนะ
คืองบฟิวเหลือสองร้อยหกสิบใช้ซื้อพวงกุญแจไปร้อยห้าสิบเหลือ
ร้อยสิบบาท
สองร้อยหกสิบใช้ร้อยห้าสิบ
ร้อยสิบบาทถูกแล้วสแกนนะคะ
<laughs>
อย่ามาดูถูกเด็กคณิตอังกฤษนะว้ายแต่คิดช้าไปนิดนึง เป็นไงคะ
ร้อยสิบบาทส่วนฟิล์มเหลือตั้งเจ็ดร้อยอ่ะ
โอ้ยทุกคนคนเราอ่ะใช้เงินหน่อย เอ้ยหนูจะโอนให้พี่เขาร้อยสิบบาทร้อยห้าสิบลืม
เออเดี๋ยวใช้
นั่นเกือบ พูดเยอะจัดยังไงล่ะ
ก็ถ้าพี่เขาไม่ทวงเราก็แค่วิ่ง
เฮ้ยวันนึงหนูขอถ่ายตัวนี้ก่อนจริงๆอ่ะตัวนี้น่ารักมาก
อะไร ฮะ
อันปากกา ไปค่ะทุกคน
มาทุกคนอุ้ยร้านนี้คืออะไรอ่ะ
เอเซสซอรี่
น่ารัก เฮ้ย น่ารักมาก เดินดูก่อนเดินดูก่อน ของเยอะมากคนก็เยอะเช่นกัน หรือว่าฉันจะซื้อกล่องสุ่ม
อ่ะกล้องตุ่ม
ดูก่อนดูก่อน อ่านี่เหรอเคสที่เธอซื้ออะ
ใช่
ไหนมีสิบหกตรงไหนบ้าง
สิบหกอยู่ข้างในเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเข้าไปเลือกกัน เรื่องนี้สวยอะ
ใช่
สวยสุดแล้วมั้ง
แอบชอบเหลือง
ด้านในอ่ะ
<laughs>
เลือกก่อน
จริงจังมาก ไหน
เฮ้ยชอบอันนี้ไหนดูก่อน
ตัดเลย
ไม่เมื่อกี้ดอกไม้มันมีสามอัน
ใช่
โอเคทุกคนได้เคสนะคะก็คือได้อันนี้ร้อยเจ็ดสิบกับอันนี้สามร้อยเจ็ดสิบ
เฮ้
สองชิ้น
อุ้ยแต่ว่างบก็ยังเหลืออยู่
เออเนาะ
นั่นแหละก็เดี๋ยวจ่ายตังค์นะคะแล้วน้องฟิวจะไปดูพวงกุญแจร้านข้างๆคือน้องฟิวอะปลงกับเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวจะไปพวงกุญแจดีกว่า
อ่ะไปเดินไปฝั่งโน้นเดี๋ยวพี่ขอจ่ายตังค์อ่ะ อะไรฟิล
ที่เขาอันนี้มันมาจากร้านนี้คือน้องฟิวเห็นตั้งแต่ตอนมารอบแรกแล้วแล้วรู้สึกมันน่ารัก มันเขียวอะ
โยดานะ
มันชื่ออะไรนะเจไดอะไรโยดาอะไรสักอย่างไม่รู้อะ
เบบี้โยดาส่วนนี้ชื่อเจไดอะไม่รู้
ไม่รู้อะ
พ่อแก่แล้วชื่อเจไดเหรอไม่รู้อะ
เออแม่คือน้องฟิวมาหาพวงกุญแจเฉยคือรู้สึกว่ามันแบบดูมีอะไรไอ้สี่สิบบาทเอง
ฟิล
อุ้ย ยี่สิบบาท
ยังไงยังไง
อาจจะได้น้องตัวนี้เพราะน้องฟิวขี้เกียจรื้อพอเห็นครั้งแรกแล้วน้องรู้สึกถูกชะตาไปอยู่บ้านไหม
งั้นเดี๋ยวพี่ขอเดินดูด้วยเพราะว่างบยังเหลือเมื่อกี้โดนไปห้าร้อยสี่สิบสองชิ้นระหว่างเคสกับกล่องจุ่ม
ใช่คืออันนี้สี่สิบบาท
อืม
อุ้ยจิ๋ว
เท่ากับว่าเมื่อกี้พี่งบพันหนึ่งพี่ใช้ไปแปดร้อยสี่สิบ เหลือร้อยหกสิบ
เนี่ยอะไรมันจิ๋วเลย
พอเหอะพอพอไม่ก็เมื่อกี้ได้แล้วนี่ไงตัวนี้ฟิล์มซื้อก่อนหน้านี้คลิปนู้น
เอาของหนูมาขายทำไมอ่ะ
<laughs> ของ อันนั้นของเธอมีผ้าเน่า
ผ้าเน่า
<laughs> ให้ฟิลไปเลือกก่อน
ได้แล้วนะคะทุกคนเป็นน้องตัวนี้ที่อยู่ใน Sesame Street นะคะกับน้องตัวนี้ที่อยู่ใน Star Wars
อ่ะสองตัวเท่าไหร่
อันนี้สี่สิบอันนี้สามสิบเป็นเจ็ดสิบตอนนี้งบเหลือสี่สิบบาท
โอเค ก็จะซื้ออะไรอีกไหมพี่ไม่มีแล้ว
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
ก็เท่ากับว่าวันนี้ที่พ่อแม่ให้งบกันมาคนละพันคือฟิล์มเหลือร้อยหกสิบ
น้องฟิวเหลือสี่สิบก็คืองบสองพันของเราทั้งหมดอะเหลือสองร้อยนะ
เฮ้ยเหลือตั้งสิบเปอร์เซ็นต์
บอกแม่บอกว่าเหลือสองร้อยเหลือสอง
ฮ่าฮ่า
แม่
หนูเหลือร้อยหกสิบ
หนูเหลือสี่สิบเย้
<laughs> ก็คือได้เสื้อผ้าที่เป็นชุดหนึ่งชุดกับของกระจุกกระจิกอีกคนละนิดคนละหน่อย
ใช่ของหนูได้กางเกงด้วยนะแม่
เออ
ภูมิใจเปล่า
แล้วแม่ค้าทักว่าฟิวอายุยี่สิบเท่าไหร่นะ
ยี่สิบกว่า
<laughs>
ซื้อร้านเขาไหม ซื้อซื้อกางเกง
ซื้อ
ไม่เขาบอกว่าเอ้ยมันแบบดูมีน้ำมีนวลอ่า
นี่อ่ะไม่รู้ว่าตอนแรกที่ซื้อเสื้อมีคนเห็นยังนี่ อันนี้คือร้อยแปดสิบเป็นเสื้อยืด
อันนี้ฟังเลยนะคะ นี่แม่ต้องภูมิใจหนูซื้อกางเกงกรามู
สี่ร้อยเก้าสิบ
ให้แม่ใส่ได้ไหม ฮะ
เออเอวพอกันอยู่มั้งสามสิบอืม
นั่นแหละทุกคน
ก็นั่นแหละ แล้วก็ฟิล์มมีกระโปรงกับ
ใส่ได้ใช่ไหมเนี่ยใส่ได้ค่ะ
กล่องจุ่มอีกแล้วกับเคสโทรศัพท์ด้วย ก็คือฟิล์มเหลืองบตั้งร้อยหกสิบแน่ใช้แบบประหยัดเพราะเสื้อผ้าถูกมาก
ของหนูมีเสื้อตัวหนึ่งกางเกงตัวหนึ่งแล้วก็พวงกุญแจสามอัน
ใช่ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนที่พ่อแม่ให้งบกันมาก็คือรอบนี้มีทอนแล้วก็ได้ชุดได้ของที่แบบอยากได้เออไม่ติดลบ
ถูกต้องก็จะประมาณนี้เลย เย
โอ้เค ทุกคนถ้าเพื่อนอยากให้เรามาทำคลิปอะไรกันอีก หรือว่าอยากให้ไปตะลุยที่ไหน หรือมีตลาดเปิดใหม่ที่ไหนที่อยากให้เราไปก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย